โอ้ยสะบักสะบอมจริงๆเลยฉันเนี่ยโอ้ยไม่น่าไปท้าพวกมันสู้ในเซิร์ฟเลยพวกโปรก็เยอะจริงๆ toxic แม่งก็เก่งอีกโอ้ย
เออน่าเดี๋ยวก็หายนายอย่าบ่นนะนายรีบๆเดินไปเร็วเดี๋ยวคนเขามองกันเต็มอายเขา
โอ้ยอย่าลืมกดไลค์กับ YeaSayRuai ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe กับ YeaSayRuai ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ YeaSayRuai ด้วยนะ โอเค ไปแล้วบ๊ายบาย
โอ้วันนี้เป็นวันแรกเลยนะเนี่ยที่จะเล่น Chicken Gun ที่สมจริงขนาดนี้โอ้เข้ามาในเซิร์ฟครั้งแรกเลยเนี่ยโอ้มีคนเข้าเล่นพอดีเลยฉันขอลากหัวคมๆหน่อยนะโอ้นี่ใครนั่นน่ะโอ้คนในเซิร์ฟอย่างนั้นเหรอยิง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 เอาฟรี free for all ไงอ่ะขอยิงด้วยโอ้โอ้เฮ้ยทำไมสู้มาไม่ได้เฮ้ยทำไมมันโหดจังวะเฮ้ยเลื่อนเลื่อนเลื่อนจะลดเลื่อนจะลดหลบหลบหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้โจโจโจปุ่มโจปุ่มปุ่มโอ้ยทำไมมันเก่งจังวะไอ้เชี่ยโอ้ตายเลยโอ้มีการมายิงเยาะเย้ยด้วยโอ้เชี่ยโอ้ my god มันจะหยามกันไปแล้วนะเอ้ยหน่อยนะแกเฮ้ยอย่างนี้ต้องใช้โหมดนี่โหมด พับจี นี่เป็นไงมุมมอง พับจี อ่าจงตายซะนี่เจอปืนทองคำนี่นี่นี่เรียบร้อยเรียบร้อยใครเจอ เอ เค ทองคำก็ตายหมดนะไงโอ้เป็นไงโอ้เป็นไงสู้ไม่ไหวซ้ำศพซ้ำศพเป็นไงซ้ำศพเลือดพุ่งกระฉูดเลยดีซ้ำศพเอาโผล่มาอีกแล้วโอ้เกิดมาอีกทีฉันก็ไม่กลัวแกหรอกนะเข้ามาเลยอ่ะโอ้เข้ามาเลยอ่ะเกมง่ายๆอ๋อเรียบร้อยเอออย่างนี้ต้องซ้ำศพอ่ะโอ้โอ้ร่างต้นอยู่ไหนอ่ะยังไม่เกิดทีเหรอโอ้งั้นขอซ้ำศพหน่อยเนาะโอ้ซ้ำศพให้ร้องไปเลยอ่ะโอ้ซ้ำศพโอ้ซ้ำศพโอ้เกิดแล้วโอ้โอ้ยิงยิงอีกโอ้ยิงอีกโอ้มาเลยอ่ะโอ้พร้อมแล้วโอ้อย่างนี้ต้องซ้ำศพโอ้ของชอบเลยอ่ะโอ้ไม่เกิดแล้วโอ้เอาไม่ซ้ำดีกว่าเอ้ยคิดดูอีกทีเอาเอามันหายไปแล้วมันออกเซิร์ฟไปแล้วเอ้ยเราจะอยู่ทำไมอ่ะออกสิครับอืมโอ้ยต่อไปมาสู้กับบอทอะเนาะอ๋อเป็นบอทฮักกี้วักกี้อะเนาะโอ้เรามาสู้หนึ่งหนึ่งกับมันอะโอ้เออแล้วตอนนี้มันอยู่ไหนอะเนาะมันไม่โผล่มาสักทีอ๋ออ๋อยังไม่ยังไม่เริ่มดีโอเกมยังไม่เริ่มโอเคเราค่อยๆออกนะครับอืมอยากเห็นจริงๆเลยอะบอทฮักกี้วักกี้จะเป็นยังไงอะเนาะ อ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บเอาเดินสำรวจเดินสำรวจเอ้ยยังไม่ออกมาสักทีเลยเอ้ยฉันอยากจะหนึ่งหนึ่งกับแกเจ้าฮอกกี้วักกี้ออกมาสักทีเถอะนะเฮ้ยนั่นไงนั่นไงโอ้โหโผล่มาแล้วโอ้โหไอ้เชี่ยโอ้โหกูนึกว่าไอ้นี่บิ๊กฟุต oh my god มันโผล่มาอย่างนั้นเลยโอ้โอ้นายชอบที่มืดๆสินะเจ้าฮักกี้วักกี้นี่ยิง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 โอ้ยมันถือมีดอีโต้มามันถือมีดอีโต้มาเอ้ยเชี่ยหลบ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 ไอ้เชี่ยยิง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 ไอ้เชี่ยโอ้แม่งสับกูมันไก่สับเลยสับโอ้ยยัดมา โอ้ my god ไอ้เชี่ยโอ้เอามันใช้ปืนเหรอเนี่ยเอาทำนึกว่าใช้มีดอีโต้เอาเอาแล้วมันยิงได้ไงอ่ะเอาถ้ามันถือมีดอีโต้อยู่ what the fuck holy shit อันนี้มันคือกฎฟิสิกส์อะไรกันกูงงไปหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้ my god กฎของไอแซคนิวตันนี่ใช้ไม่ได้ผลกับมันจริงๆกับเกม Chicken Gun โอ้ my god โอ้มันมาแล้วมันมาแล้วนี่นี่ยิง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 เข้ามาเลยเข้ามาเลยนี่ยิงยิงยิงเชี่ยทำไมทำไมยิงยิงมันยิงเข้ามาวะไอ้เชี่ยเฮ้ยแม่งอึดชิบหายเลยเอ้ยต้องเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนยันแม่นี่นี่นี่เจอปืนเชี่ยนี่นี่นี่กูใช้ปืนนี้แม่งเลยเหี้ยเรียบร้อยสัสใช่ไหมเนี่ยปืนแต่งกูยันแม่แต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้แต่งอะไรมากนะมันมีให้อยู่แล้วอ่ะโอ้แล้วกูก็มาแต่งนิดนึงโอ้เป็นปืนไรไฟอ่ะโอ้ โอ้แต่แม่งลายไม่ขึ้นไอ้เชี่ยเป็นลายไม้เฮ้ยกูขึ้นบันไดหนีมึงดีกว่าแล้วก็มายิงมึงน่าจะง่ายที่สุดแล้วโอ้ไอ้ขึ้นดิว่าขึ้นดิเออไอ้เชี่ยขึ้นอยู่ตรงนี้แหละไอ้สัตว์โอ้ปลอดภัยเอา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 เชี่ยเชี่ยเชี่ยลงไม่ได้เอาลงไม่ได้ไอ้ยิงแม่งก่อนเลยแล้วกันไอ้เชี่ยเชี่ยเอ้ยเอาเอาสักกระสุนสักกระสุนแม่งลงไม่ได้เชี่ยแล้วกูจะลงยังไงอ่ะเอาชิบหายแล้วอืมไม่เป็นไรอ่ะไอ้เชี่ยครั้งนี้เล่นเป็นทีมบ้างโอ้คือเราให้ฮักกี้วักกี้มาสู้กับฮักกี้วักกี้น่าจะเท่น่าดูเลยนะโอ้โหเข้ามาเลยอ่ะโอ้ฝากด้วยนะเพื่อนไปเลยพวกบุกบุกจัดการมันถล่มมันจัดการมันด้วยมีอิโต้ของนายเย้ยสับมัน ไอ้เหี้ยโคตรแปลกไอ้เหี้ยฮักกี้วักกี้ถืออิโต้มันกันเองไอ้เหี้ยดูดิเหี้ยแม่ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยไอ้สัสโอ้ my god โอ้โอ้โอ้ฟันไปเหี้ยแม่ไอ้เหี้ยอย่าเข้ามากูไอ้สัสเอ้ยเหี้ยแม่โอ้ไอ้เหี้ยนะหน้าไม่เวลาตายก็เหี้ยเลยแล้วยิ้มด้วยไอ้สัส ไอ้เหี้ยกูจี้จี้มากจี้จุดจี้จุดโอ้โอ้ดีดีดีอะไรยิงยิงยันแม่ยิงยิงยิงให้หมดยันแม่มาดีมาดิเชี่ยเอ้ยยันแม่โอ้โหโอ้โหโอ้จะหลบไปไหนอ๋อโอ้หลบไม่ได้หรอกนะอ๋อจะอ๋อเจะเจะยิงโอ้แม่งลุมกันตัวไหนเป็นตัวไหนกูงงหมดแล้วโอ้ไอ้เชี่ยแล้วตัวไหนทีมกูไอ้เหี้ยอ๋อตัวที่มีลูกศรใช่ไหมโอเคโอเคโอเคเชี่ยเชี่ยยันแม่ไอ้เหี้ยแม่งตายหมดแล้วมันฆ่ากูสัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ยยันแม่โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งแล้วใช้ปืนปืนเดียวได้นะไอ้เหี้ยอ๋อติดติดต้นไม้อ๋อเหี้ยเกมเจริญยันแม่โอเคโอเคยิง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 โอ้โหโจโอ้โจโอ้ย ไอ้สัตว์บอทแม่งจะโหดไปไหนวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วทำไมไม่เป็นบอท Chicken Gun วะไอ้สัตว์จะเป็นบอทเป็นบอทที่อุบาทมากไอ้เหี้ยจะจะโอ้โอ้โอ้จะโอ้โอ้ชักกระสุนชักกระสุนอ๋อจะโอ้ปุ๊บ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 เอาเปลี่ยนปืนอ๋อได้แล้วโอ้เอาเข้ามาเลยโอ้จะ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 โอ้ยิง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 มันไม่ตายวะไอ้เชี่ยไอ้เหี้ยกูยิงไปหลายนัดแล้วมันไม่ตายวะโอ้ไอ้เจ้าโอ้ยิงยิงยิงโอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่ตายว่ะไอ้เหี้ยมันเหมือนมันเป็นอมตะแล้วลูกผมสับสนมากเลยว่าตัวไหนทีมผมตัวไหนตัวไหนเป็นศัตรูเนี่ยเนี่ยพอสับสนก็ตายแบบเนี้ยเหี้ยเปลี่ยนแม่งเลยสัตว์เหี้ยแม่งครั้งนี้เป็น free for all แม่งเลยเหี้ยโอ้โหเล่นแบบ free for all ดีกว่าน่าจะง่ายสุดแล้วเนอะโอเคแบบ free for all แบบรุมฆ่าได้ทุกตัวไม่ว่าจะเป็นตัวไหนไม่มีแบบทีมไม่มีช่วยกันโอเคมาเริ่มกันเลยโอ้เข้ามาเลยอ่ะฉันพร้อมแล้วโอ้มาพร้อมดิ้นรนแล้วโอ้จะเอายิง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 เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเชี่ยแม่งถือมีดอิโต้น่ากลัวชิบหายเลยสัตว์ลงน้ำหนีแม่งเลยเชี่ยเฮ้ยหนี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  ไอสัตว์หนีก็ไม่รอดเลยนะไอ้เหี้ยก็เหี้ยแล้วกูกลิ้งไปนู่นเลยไอ้เหี้ย
โอ้สัตว์เอ้ยใช่ไหมไอ้สัตว์ไอ้แม่งฮักกี้วักกี้เด็กไก่ใช่ไหมไอ้เชี่ยเชี่ยยิงยิงยิงไอ้เชี่ยยิงไอ้เชี่ยตายตายใช่ไหมไอ้เชี่ยมันไม่ตายวะสัตว์ไอ้เชี่ยแล้วมันอึดชิบหายเลยแล้วมันไปกระจุกสู้กันตรงนั้นไอ้เหี้ยก็เหี้ยเลยไอ้สัตว์ไอ้เจ้าเออยิงยิงขอยิงหน่อยขอยิงหน่อยเออไอ้เชี่ยแม่ไอ้เหี้ยมึงใช้พลังจิตยิงปืนได้ไงวะไอ้เหี้ยใช่ไหมแล้วแม่งดูท่าเดินมาโคตรกวนตีนเลยไอ้เหี้ยใช่ไหมโคตรเหี้ยไอ้เหี้ยกูว่ามันไม่ใช่เหมือนไม่ใช่บอทแล้วมันเหมือนเป็นคนเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสมจริงใช่ไหมไอ้เหี้ยแม่งยิงยิงไอ้เหี้ยถ้า Chicken Gun เป็นบอทแบบนี้ก็ดีดิเหี้ยมาเร็วมาดิมาดิสัตว์อืมอืมยิงยิงโอ้โหทีละตัวทีละตัวขอหัวเน้นๆโอ้โห โอ้เข้ามาเลยโอ้เจ้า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 โอ้ไอ้เหี้ยยิงไปปืนสีแดงเลเซอร์มันดาบ lightsaber ดาร์ธเวเดอร์เลยใช่ไหมเออเจ้าเจ้าโอ้เฮ้ยเชี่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 ยโอ้ขอบคุณมากที่ช่วยกูไอ้สัตว์เอ้ยแล้วมาหักข้างหลังอ่ะพ่อมึงไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์แล้วแม่งก็มาตีกันอ๋อไอ้เหี้ยวงกระจุกกระจุกเออก็เป็นกระจุกกระจุกไอ้เหี้ยแม่ไอ้เหี้ยแล้วมาเกิดตรงนี้มันเกิดหาพ่อมึงไอ้เหี้ยเฮ้ยดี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 ไอ้เหี้ยดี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 ไอ้เหี้ยแม่งลงน้ำไม่ได้ไอ้เหี้ยควายกลัวน้ำใช่ไหมเชี่ยตากูละไอ้สัตว์ใช่ไหมนี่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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยใช่ไหม ไอ้สัตว์หลบเลยน้ำก็ตายไอ้เหี้ยกูหลบในโขดหินด้วยนะไอ้เหี้ยจะฆ่ากูได้พวกมึงไอ้สัตว์ใช่ไหมไอ้เหี้ยหนีแม่งเลยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูว่าดูท่าที่ตัวที่ชนะน่าจะเป็นบอทมากกว่านะไอ้เหี้ยโอ้โหมาแล้วไอ้เหี้ยนี่ขนาดเริ่มไม่กี่นาทีนะไอ้เหี้ยจริงๆจบเกมคือสิบห้านาทีนะไอ้เหี้ยทำไมทำไมกูเล่นไม่ถึงสิบห้านาทีเลยว่ากูว่าน่าจะเล่นไม่ถึงจริงๆอ่ะไอ้เหี้ยดูดิไอ้สัตว์ผมว่าผมน่าจะหัวร้อนแล้วปิดเกมไปก่อนแน่ๆเลยโอ้โหเชี่ยเชี่ยตายตายอ๋อตายตายให้หมดอ่ะอ๋อเอาเข้ามาเลยอ่ะอ๋อเจ้าอ๋อเจ้าอ๋ออ๋ออ๋อเอ้ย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 เจ้าอ๋อเจ้าอ๋อเจ้าอ๋อกูตายไปเลยละไอ้เหี้ย